สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ยังคงวนเวียนกันอยู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับงาน Motor Expo 2020 นะครับ หลังจากที่ทางทีมงานเราได้นำเสนอ 5 รถแรง และก็ 5 รถแพงในงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และก็มีแฟนๆของเราครับ คอมเมนต์อยากให้ทางเราจัดอันดับ 5 รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกที่สุดในงานกันบ้าง ดังนั้นในวันนี้ทีมงาน MotoRival เราจัดมาให้เลยครับ และเกณฑ์กติกาก็ยังเหมือนเดิมก็คือ เราจะไม่นำรถในแบรนด์เดียวกัน มาจัดอันดับซ้ำเพื่อจะได้ให้เกิดความหลากหลายนั่นเอง เริ่มที่อันดับ 5 Vespa LX 125 iGet รถสกูตเตอร์สายพันธุ์อิตาลี มีค่าตัวอยู่ที่ 89,400 บาท และส่วนใหญ่โทนสีของเขาจะเป็นโทนสีสดใสแบบพาสเทล ถัดมาในอันดับที่ 4 Honda CT 125 รถ Family Bike สายลุยตระกูล Trail Hunter เป็นรถที่ถูกเปิดตัวเป็นรุ่นแรก ๆ ของปี 2020 ของทางค่าย Honda มากับค่าตัวที่ 84,900 บาท ต่อมาครับ มากันที่อันดับที่ 3 กับ Bajaj Pulsar NS 160 รถแบรนด์น้องใหม่จากแดนพาราตะ ที่ทางบริษัท Room เปิดตัวทำตลาดในปี 2020 นี้ และมันมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 69,800 บาท ขยับมาในอันดับที่ 2 Yamaha Aerox 155 R Version รถออโตเมติกตัวแรงวาล์วแปรผันจากทางค่ายส้อมเสียง ซึ่งรุ่น R Version นี้อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ถูกที่สุดในซีรีส์ แต่ทว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นที่อยู่ในบูธ Yamaha ในงาน Motor Expo นี้ และมันมีราคาถูกที่สุดในบูธนั่นเอง ค่าตัวที่ 68,400 บาท ปิดท้ายกันที่อันดับ 1 รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกที่สุดในงาน Motor Expo ครั้งนี้ นั่นก็คือ GPX Rock รุ่น Elegance พ่อบ้านสายร็อกจากแบรนด์ไทย Go Inter กับสนนราคาค่าตัวเพียง 37,900 บาทเท่านั้น นั่นจึงทำให้มันคว้าตำแหน่งรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกที่สุดในงานไปครองครับสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ก็ขอเพื่อนๆครับฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามแบบ See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ